พาเพื่อนๆมาดูดอกม่วงมณีรัตน์ค่ะ ม่วงมณีรัตน์นางปลูกไว้ได้1 ปีแล้วค่ะ และนางก็ทำให้เขาขึ้นเป็นซุ้มหน้าบ้านนะคะ จัดระเบียบของเขา ม่วงมณีรัตน์ออกดอกเยอะช่วงปลายฤดู ช่วงเข้าฤดูแล้งนะคะ ตอนนี้ก็ออกดอกเยอะแล้วค่ะ ดอกก็จะเป็นสีม่วงสวยงาม อ่อนช้อยนะคะ ข้างในกลวยก็จะเป็นออกสีเหลืองๆหน่อยๆค่ะ มี5กลีบเหมือนเดิม เป็นเลขฟิโบนัชชีนั่นนะคะ หวานสวยงามนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นางเองก็ บังคับให้เขาขึ้นบนหลังคาค่ะ เพื่อจะทำเป็นซุ้ม เป็นร่มเงานะคะ แล้วก็สวยงามด้วยค่ะ ม่วงมณีรัตน์ก็ทราบว่า เก็บเมล็ดไปเพาะชำได้ค่ะ แต่นางยังไม่เคยเห็นเมล็ดค่ะ เมล็ดของนางเขาจะฝ่อนะคะ นางจึงไม่มีเมล็ดเพาะชำค่ะ ถ้าจะเพาะก็ตอนวิธีตอนแล้วก็ปักชำกิ่งค่ะ เพื่อนๆค่ะ นางอยากให้เพื่อนๆเอามาทำเป็นซุ้มหน้าบ้านนะคะ สวยงามดีค่ะ สีม่วงสดใสเห็นแต่ไกลเลยค่ะ ถ้าเราสินเสมอกันเพื่อนๆกดติดตามนางด้วยนะคะ สิ่งไหนออกดอกไหนบาน นางก็จะพาเพื่อนๆไปดูสิ่งนั้นเลยค่ะ รักเพื่อนๆค่ะ